มาติดตามกันต่อที่ข่าวของขโมยขโจรนะคะ มีภาพจากกล้องวงจรปิด ซึ่งสามารถจับภาพลูกค้าในคราบโจรค่ะ ซึ่งอาศัยจังหวะนะคะมาฉกเงินโทรศัพท์มือถือของแม่ค้าร้านอาหารตามสั่งชื่อดัง เจ๊แดงอาหารตามสั่งนะคะ ซึ่งก็มีร้านตั้งอยู่ที่ย่านตลาดหัวรถไฟค่ะ ซึ่งก็วอนขอให้ผู้ที่พบเห็นนั้นแจ้งเบาะแสจับคนร้ายด้วยค่ะ จากกรณีนะคะที่ผู้ใช้ Facebook ชื่ออุทัยพิเศษค่ะมีการโพสต์ภาพนะคะพร้อมกับระบุข้อความไว้ว่าระวังนะคะที่บ้านเมื่อวานขโมยเงินอื่นๆนะคะแล้วก็มีผู้สื่อข่าวค่ะได้ลงไปพื้นที่สอบถามพบกับนางอุทัยพิเศษวัย 55 ปีค่ะอยู่ที่บ้านเลขที่ 100 ซอยลำปะรุตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาก็เล่าให้ฟังค่ะบอกว่าเมื่อวานนี้ช่วงประมาณ 11 นาฬิกามีผู้ชายคนหนึ่งนะคะอายุก็ประมาณ 30-40 ปีเนี่ยแหละค่ะสวมเสื้อยืดสีเทากางเกงยีนขายาวสวมรองเท้าแตะนะคะแล้วก็เข้ามาสั่งข้าวกระเพราหมูสับ ตนเองไม่ได้เอะใจอะไรนะคะคิดว่าเป็นลูกค้ามาสั่งข้าวรับประทานตามปกติ แต่ว่าไม่เท่านั้นค่ะลูกค้ารายนี้อาศัยจังหวะที่เจ้าของร้านเผลอลุกเดินไปมานะคะพร้อมกับแอบเอื้อมมือไปหยิบเอาโทรศัพท์มือถือที่เจ้าของร้านวางไว้ภายในบ้านจากนั้นมานั่งทานข้าวต่อเหมือนไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้น เวลาต่อมานะคะผู้ชายคนดังกล่าวเนี่ยเรียกแม่ค้ามาเก็บเงินพร้อมกับมีการยื่นแบงค์ ธนบัตร100 บาทนะคะให้กับแม่ค้าแล้วก็ลุกจากที่นั่งเดินไปยังเคาน์เตอร์ อาศัยช่วงจังหวะที่แม่ค้า หยิบเงินทอนนะคะก็เอื้อมมือไปยังตะกร้าที่เก็บเศษเหรียญไว้สำหรับทอนเงินลูกค้าอีกนะคะแล้วก็ทำท่าทีว่ายืนรอเงินทอนอยู่จากนั้นได้เดินออกจากร้านไปแต่ก็ค่อนข้างจะมีพิรุธเหมือนกัน ทางด้านเจ้าของร้านนะคะซึ่งเป็นแม่ค้าอาหารตามสั่งก็สังเกตพบว่ามีพิรุธนะคะลูกค้าคนนี้เนี่ยก็เลยได้มาเปิดกล้องวงจรปิดที่ทางร้านติดตั้งเอาไว้จนพบพฤติกรรมค่ะแน่ชัดแล้วค่ะ ชายคนนี้นะคะได้มีการ ทำการขโมยสิ่งของในร้านค่ะก็มีการตรวจสอบภาพได้จากบริเวณโดยรอบนะคะว่ามีสิ่งของอะไรหายไปบ้างพบว่ามีโทรศัพท์ยี่ห้อ iPhone มีโทรศัพท์ Samsung นะคะอย่างละ1เครื่องค่ะหายไปมูลค่าก็ประมาณ 15,000 บาทนะคะส่วนเงินที่อยู่ในตะกร้าเงินทอนเนี่ยยังไม่ทราบแน่ชัดเหมือนกันว่าหายไปจำนวนเท่าไหร่นะคะ
เมื่อวานมีลูกค้ามาเดินมาแล้วก็มายืนอยู่หน้าร้าน แล้วก็บอกว่ามาสั่งข้าว กะเพราหมูจานหนึ่งแล้วก็ทำให้เสร็จเขาก็มานั่งทานเสร็จแล้วเขาก็มองหันมาในบ้าน แล้วเราก็เหมือนแบบว่าไม่สนใจ แล้วเขาก็อยู่ๆเขาเดินแวบเข้ามาตอนไหนไม่รู้ คราวนี้เราก็ พอเขากินเสร็จเขาก็ไปถามว่าเท่าไหร่ครับเราก็บอกว่า40 บาทเขาก็ให้แบงค์ร้อยมาเราก็ไปหยิบตังค์ในตะกร้าทอนแต่ว่ามันไม่มีทอนเราก็เลยมาหยิบวางไว้ตรงนี้หยิบกระเป๋าเนี่ย กระเป๋านี้มันอยู่ตรงนี้ ก็เลยหยิบตรงนี้แล้วก็เดินเดินไปนู้นแล้วก็ไปยืนแล้วก็ไปจุกอย่างเงี้ยทอนให้เขา ทอนให้เขาเสร็จเขาก็ แล้วไปเห็นดูท่าทางเขาแปลกๆไปเห็นแวบๆเหมือนเขาดึงมือออกจากตะกร้าตัง แล้วก็เอ๊ะเราก็ผิดสังเกตว่า ไอ้นี่มันดูมาแปลกๆก็เลยไปดูตะกร้าตังแต่ว่าตังเรายังไม่ได้ใส่อะไรไว้มีแต่เศษเหรียญ แต่ว่าก็ไม่ได้เช็คไม่ได้อะไรก็เลยตอนหลังมาเอะใจก็เลยลงไปมองดูก็เห็นเขาเดินไปข้างทาง แต่ว่าพอช่วงประมาณบ่ายๆฝนช่วงตกๆตอนเย็นแหละ ก็เหมือนทรงเดียวกันแต่เปลี่ยนกางเกงแล้วมายืนสั่งข้าวอีกอยู่หน้าร้านแต่บอกว่าข้าวหมดไม่ขายแต่มีโทรศัพท์2
ของ
เครื่อง
วางอยู่ตรงไหนครับ
วางอยู่ตรงนี้ค่ะ
กี่เครื่องเป็นโทรศัพท์อะไรครับ
เป็น iPhone S6 กับ Samsung แต่ของมันเรียงอยู่แต่อยู่ๆมันก็เป็นแบบทรงเนี้ยฝาก เตือนพวกแม่ค้าพวกประชาชนนะคะให้ระวังพวกมิจฉาชีพเขามาหลายรูปแบบ แต่ว่าที่ร้านอ่ะเจอแล้วก็ไม่อยากให้คนอื่นเจอ <laughs> แล้วแบบ จะได้รู้ว่าผู้ชายลักษณะคนนี้มาแบบในแบบนี้
ค่ะพี่เจ้าของร้านก็เล่าเหตุการณ์ให้ฟังนะคะในขณะที่คนร้ายก่อเหตุนะคะแล้วก็ในส่วนของการแจ้งความนะคะยังไม่ได้แจ้งความอะไรถือว่าฟาดเคราะห์ไปนะคะแต่ว่าทางเจ้าของร้านบอกว่ารู้สึกเสียดายโทรศัพท์มือถือค่ะทำงานเก็บเงินมานานกว่าจะได้โทรศัพท์มือถือแต่ละเครื่องนะคะถ้าเป็นไปได้เนี่ยอยากจะให้คนร้ายนำมาคืนให้ด้วยแล้วก็ในช่วงเศรษฐกิจไม่ค่อยดีแบบนี้ขายของก็ไม่ค่อยจะได้นะคะฝากไปยังพ่อค้าแม่ค้ารายอื่นๆด้วยนะคะถ้าหากว่าพบเห็นเบาะแสเนี่ยแจ้งเตือนกันนะคะระมัดระวังไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นเหมือนกับเกิดที่ร้านของตนเองซ้ำรอยแบบนี้อีกนะคะแล้วก็ถ้าใครพบเห็นคนร้ายตามคลิปที่มีการโพสต์นะคะก็สามารถแจ้งเบาะแสเพื่อที่จะให้ทางเจ้าหน้าที่ได้ดำเนินการนะคะไปกวดขันจับกลุ่มต่อไปค่ะ